อันนี้ก็เป็นคลิปที่คิมได้รู้ว่า มีพี่เขาส่งของผิดนะคะทุกคน แล้วมาดูกันว่าเราจะแก้ไขให้ลูกค้ายังไงนะ เราให้ของลูกค้าใหม่นะทุกคน ให้ใหม่ไปเลยนะ ก็ จะไม่ให้เรื่องนี้เกิดขึ้นอีกนะคะทุกคน อันนี้เราลองใช้ใน LINE Shopping ครั้งแรกนะคะ และเราก็ลองใช้ขนส่งครั้งแรก แล้วก็ ให้พี่คนนึงเขาไปส่งให้นะคะ
หยุดคลิปก่อนนะคะทุกคน เพราะว่าตอนที่เราพูดนี่คือเราเอ๋อมากนะคะทุกคน ตอนนั้นเรากำลังเศร้าแล้วก็พูดอะไรไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่เนาะ แล้วก็เรามาถามแม่อีกทีนึงแล้วก็เลยได้รู้ว่าความจริงมันไม่ใช่นะคะ ความจริงก็คือพี่คนนั้นนะคะทุกคนเขาเหมือนจะแปะใบสลับกันนะคะ ซึ่งมันเป็นใบที่มีชื่อจริงของลูกค้าแล้วก็เลขจัดส่งนะ เขาแปะสลับซองกันนะคะทุกคน ก็เลยทำให้ของมันสลับกันนะคะ ตัดเข้าสู่โหมดเศร้า เย้
ก็วิธีการแก้ของเราก็คือขอโทษลูกค้าก่อนอันดับแรกนะคะ เพราะว่านี่ก็เสียใจเหมือนกัน แล้วก็มีของใหม่ให้ลูกค้าไปเลยนะคะ แล้วก็ของที่ลูกค้าได้ก็เอาไปเลยนะคะ เรา น่าจะใช้ขนส่งอันอื่นนะคะ เพราะว่าซองค่อนข้างยับเลย แล้วก็น่าจะไปส่งเองนะคะ แล้วก็น่าจะเขียนบัตรอะไรสักอย่างด้วยนะ ก็นั่นแหละทุกคน นี่ก็จะเป็นของของเรานะคะ ที่เราจะมา ส่งให้อีกรอบนะคะ มี เป็ดแพนเค้กแล้วก็เป็นตัวสั้นกับตัวยาวเนาะ ก็จะเขียนการ์ดด้วยนะคะ เราก็เลยมาถ่ายคลิป คือถ้าจะให้ลูกค้าส่งสลับกันอีกรอบก็คือแบบมันจะยุ่งวุ่นวายกับลูกค้าไง ก็เลยเดี๋ยวเราส่งให้ใหม่เลยนะคะ เราจะพนมมือขึ้นมานะคะ แต่ว่าเราเสียใจมาก อันนี้ก็ ขอโทษลูกค้าทุกคนด้วยนะคะ เราก็จะได้ให้ของแถมนะคะ เป็นสติกเกอร์ที่มีมูลค่าสูงที่สุดในร้านนะคะ เพื่อ เอาไปให้ลูกค้าเนาะ ก็ ให้ไปคนละแผ่นเลยนะคะ เป็นสติกเกอร์ที่มีมูลค่าสูงมากนะคะ แล้วก็สติกเกอร์คุณภาพแบบเกรดดีสุดของร้านนะ ก็ ทำเองวาดเองก็ ใส่ให้เลยนะคะ เป็นของแพนเค้กเนาะ แล้วก็เป็นสติกเกอร์หน้านอนเศร้าใจ เป็นแบบนี้นะคะ ขออนุญาตไม่ห่อกระดาษเนาะ ก็ใส่เลยละกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าห่อกระดาษมันจะอีกนานเลย นี่เราอยากแก้ให้เร็วๆนะคะทุกคน เพราะว่ายี่ห้อขนส่งที่เราใช้อะ มันจะค่อนข้างนานกว่านะคะ แต่ว่ามันจะคุณภาพแล้วก็หน้าตากล่องที่ได้มันจะคุณภาพแบบมันจะดีกว่าไม่ยับมากนะคะ แล้วก็ไม่แบบผ่านศึกมาก เพราะฉะนั้นเราจะต้องรีบส่งนิดนึง ขอบคุณลูกค้าทุกคนที่เข้าใจนะคะ แบบลูกค้าเราน่ารักนะคะ แล้วก็ จะไม่อยากให้เกิดเรื่องแบบนี้อีกนะคะทุกคน โอเค ทั้งสองอันนะ เราก็จะไปแปะที่อยู่แล้วก็ไปส่งของนะคะ แล้วเดี๋ยวจะเราส่งของให้เร็วๆเลยนะ โอเคไปแล้ว บ๊ายบาย